วันนี้เรามาตรวจสอบรอยเชื่อมด้วยสารแทรกซึม Liquid Penetration Testing Method กันค่ะ หน้างานวันนี้จะเป็นประตูหนีไฟที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ ซึ่งการตรวจสอบวันนี้จะเป็นการตรวจสอบโครงสร้างเหล็กของบันไดหนีไฟ รวมถึงโครงสร้างต่างๆ ที่เสียหายนะคะ
เราจะทำการวัดระยะของบันได นับจำนวนขั้นของบันได รายละเอียดต่างๆ เพื่อนำไปทำแบบแปลนชี้จุดความเสียหาย ทั้งในหน้างานและในแบบแปลนที่เราจัดทำขึ้นค่ะ และยังมีการวัดขนาดความหนาของเหล็กด้วยนะคะ
โดยวิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วในการทดสอบหาลักษณะบกพร่องที่ผิว และรอยบกพร่องใต้ผิวที่มีเปิดที่ผิวในบริเวณรอยเชื่อม โดยอาศัยหลักการแทรกซึมเข้าช่องว่างขนาดเล็ก Capillary Action ขั้นตอนการทดสอบมีอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ฉีดน้ำยาทำความสะอาดผิวงาน ควรขัดคราบสกปรกประเภทน้ำมัน คราบสนิม ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนโดยน้ำยาคลีนเนอร์ ในระหว่างการทำความสะอาด ควรระวังผิวหน้าอุดตัน ผลดีของการทำความสะอาดผิวหน้าก่อน จะทำให้น้ำยามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ขั้นตอนที่ 2 ฉีดน้ำยาแทรกซึม Penetration หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว ควรทำให้แห้ง หลังจากนั้นฉีดน้ำยาสีแดงลงบนผิววัตถุที่ต้องการตรวจจับรอยร้าว โดยให้ห่างจากชิ้นงานประมาณ 20-30 เซนติเมตร รอให้น้ำยาซึมซาบประมาณ 2-3 นาที หากต้องการผลที่แน่นอนควรทิ้งไว้ 3-6 นาทีนะคะ วัตถุที่จะทำการตรวจ ควรอยู่ในอุณหภูมิ 10-40 องศาเซลเซียส หากใช้น้ำยาบริเวณที่มีอากาศเย็นและอยู่กลางแจ้ง ควรฉีดซ้ำประมาณ 2 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 เช็ดทำความสะอาดผิวงาน Cleaning หลังจากฉีดน้ำยาแทรกซึมแล้วล้างคราบสีแดงออก โดยฉีดน้ำยา Cleaning ลงบนผ้า กระดาษทิชชู่ หรือล้างด้วยน้ำ ในกรณีสารเคมีที่สามารถละลายน้ำได้ หากทำความสะอาดผิวหน้าของวัตถุที่ต้องการตรวจสอบไม่หมด จะทำให้ผลตรวจสอบไม่ดี จึงควรทำความสะอาดผิวหน้าก่อน อย่าใช้น้ำยาทันทีนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ฉีดน้ำยาเร่งปฏิกิริยา Development ฉีดน้ำยาเร่งปฏิกิริยาลงบนผิวงานที่ได้เช็ดคราบน้ำยาสีแดงออกจนหมด การฉีดให้เขย่ากระป๋องสีขาว รอยร้าวจะปรากฏเป็นสีแดง ขั้นตอนที่ 5 การตรวจสอบหลังจากขั้นตอนที่ 4 Development พื้นที่ที่ไม่ปรากฏสีแดงหมายถึงไม่พบตำหนิรอยรั่ว รอยร้าว หากตรวจสอบพบขนาดความลึกตำแหน่งของรอยรั่ว จะปรากฏด้วยสีแดงที่ฉีดลงไปในชิ้นงาน ซึ่งหมายถึงมีรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ สนใจงานตรวจสอบบ้าน คอนโด ตรวจสอบอาคาร ตรวจเสาเข็ม หรือโครงสร้างต่างๆ งานซ่อมเสาซ่อมคาน สามารถติดต่อสอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ www.aes-service.com All Engineering Service ขอบคุณค่ะ